ต้องนี่แหละ นี่แหละ that's ถูกต้องนี่แหละ
เขามาแล้วค่ะเขามาแล้วค่ะ
จอย เรียกมาตั้งนานเพิ่งเพิ่งลุกวันนี้แหละ ฉันชอบตู้อันเนี้ยจมรถเธอว่างปะ
เยี่ยมสองอันไหม
สองอันเลยเธอเอาอันหนึ่งใช่ปะ รู้รู้ป่ะ original ฉันซื้อมาอยู่ที่เกือบห้าหมื่น
จริงเนี่ย
ครับ original ไม่อ่าอันนี้มันเป็น copy ของดีไซเนอร์อะไรสักอย่าง
ยังยัง ว้าว
ตั้งแต่แรกเลย
Yes, it's a copy.
เดี๋ยวดูหัวสวยดีเก็บไว้
เดี๋ยวก่อนอ่าแพรว่าถ้าเต้นใส่หมดหรือยังเด้อ
ไม่ ไม่รู้ว่าแม่นหรือเปล่าคะ
แต่ใส่หมดแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใส่หมดแล้วแม่นไม่แม่น อย่าให้ครูรู้ว่า เธอพลาดท่าเต้น นะคะอย่าให้ครูรู้นะ อย่าให้ครูจับได้นะ flow ไป สามารถ flow ไป มั่วแบบมั่วได้อะแบบเมื่อกี้นี้แถใช่ไหมแถ
แฉแฉแฉไป
แถได้ แถแบบมีรสนิยมนะ
ค่ะ
ฮะ ผมวันนี้เปรี้ยวเยี่ยว ผมวันนี้
เฉียวเฉียว
เฉียวมาก ใช่ไหมเฟรม ปาก
เขายัง
<laughs> ผมแพรวแพรวาสวยไหม
เขากำลังวุ่นวายอยู่
<laughs> โอเค darling let's go.
One, two.
เราก็ยิ้มเลย
แต่ไม่ถูก Yeah, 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 yeah.
โอ้โห
Uh, yeah, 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 yeah.
โอ้โห
I think I did it again. I made you believe we're more than just friends. Oh, baby, it might seem like a crush, but it doesn't mean that I'm serious.
โอเค
Got to lose all my sanity, but I'm just so typically me. Ooh, baby, baby, ooh, I did it again.
เคยให้ท่า นี้
I play with your heart, got lost in this game. Ooh, baby, baby, ooh, you ain't got no love that is sent from above.
เออ มันรู้จังหวะนี่มันเป็น
I'm not
อันนี้
that
มันรู้จังหวะ
innocent. You see my problem this is
มันมีเสน่ห์ แต่เรื่องอะไรมันเลยขี้เกียจก็ไม่รู้มันเป็นคนขี้เกียจ
I dream in your way, wishing that he is really exist. I cry watching the days.
อืมใช่ขี้เกียจจัง
And I feel so many ways.
อืมใช่ อือหือ อืมอืม
Cause to lose all my sanity, that I'm just
นี่ ได้มาแสน ตอนเนี้ย ดี อี โต้เป็นตลาดนี่คืออะไร
Should be creamy. Ooh, baby, baby, ooh, I said it again. I play with your heart. Got lost in this game. Ooh, baby, baby, ooh, I think I'm in love. There's a sin from above. I'm not that innocent. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah.
แล้ว มันเข้ากับเพลงแล้วก็เพลงสู้
ทำไมท่อนพูดอะคะ
ตอนพูดครูให้พูดครู voice ให้พูดหรือเปล่า
ไม่พูด
ไม่ให้พูดแล้วค่ะอ่าโอเค
ทำอะไร
ต่อค่ะ
ยืนหอบ Oops, I did it again to your heart. Got lost in this game, oh baby. Of you think that from above.
Yeah, good.
I'm not that innocent.
โอเค หน้ากลมบ้องเลยอะ
Got lost in this game, baby. Ooh, you think I'm in love? That is sent from above. I'm not that innocent. Ooh, I said it again.
หืม
I perish your heart.
อืม อืม
Got lost in this game. Ooh, baby, baby, ooh, you think I'm in love? That is sent from above. I'm not that innocent.
โอเค good ของแพรวาสองสามอย่าง เพลงมันบอกว่า oops I did it again มันคือจริตจักร้านของผู้หญิงคนหนึ่งแบบว่า อุ๊ย ฉันทำอีกแล้ว คราวเนี้ยถ้าเต้นอะไรอารมณ์ของไอ้พลังของเธอมันมา แต่โดยตีความของเนื้อเพลงว่า อุ๊บแบบเคยมาอุ๊ย ขอโทษ อุ๊ย ขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจ ไอ้ความน่า มัน มันต้องมีไอ้ความน่ารักผสมผสานไปด้วย ตอนนี้ความหมายของเนื้อเพลงยังไม่ค่อยเห็นนะคะ ยังไม่ค่อยเห็นแต่พลัง พลังและการเต้นอะไรของเธอครูไม่ค่อยเป็นห่วง
อืม
แต่สิ่งที่ครูอยากจะบอกว่าแพรวาเป็นเด็กอีกคนหนึ่งที่มีครบ แต่มักจะไม่เอาออกมาใช้ ครูจู่เมื่อกี้นี่เหมือนบอกว่าเป็นอะไรนะ เหมือนมีด
มันมี
เหมือนมีดไม่ลับนะฮะนึกออกว่าเป็นมีดทู่ๆอุตส่าห์ซื้อมีดมาใบละแสนแล้วไม่ลับเนี่ย มันก็จะทู่นะมันบ้านของหนูหนูคือตีความทุกอันอีก เพราะว่าตอนเนี้ยสนุกอะสนุกดูเต้นตัวอะไรเพลินมันสนุก แต่หนูอยากจะอยู่อยากจะได้สนุกเลยหนูอยากจะได้ perfect Perfect good ดีใจที่ได้ยินจากหนูว่าหนูอยากจะได้ perfect ตีความอีกว่าอะไร oops อุ๊ย <laughs> I did it มันมันมีแบบ อุ๊ย ขอโทษนะ อย่าลืมในแววตาหนูอ่าขอนะคะขอปีอาอาทิตย์นี้ขอ costume ว่าขอให้หนูรวบผมช่วงหนึ่ง ไม่ข้างหน้าก็ขมวดนิดหนึ่ง เพราะว่าเหมือนอาคราวที่แล้วที่หนูร้องเอเอลนิโยอ่ะที่หนูปากแดงถึงเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะผมหนูว่าแล้วก็ไมเมยอะไรนึกออกปะแล้วก็คราวที่แล้วผมหนูมันปิดหน้าหมด แล้วมันไม่เห็นหน้ามันไม่เห็นตา อีกเรื่องหนึ่งสำหรับสาวๆบ้านนี้ น้ำหนักขึ้นทันตาเห็นมากเธอไม่ไม่เกี่ยวกับเธอ สามสาวเนี่ยแพรวาจอยลิน
จับมือกัน ว่ายน้ำได้เลยนะคะ
อาทิตย์เนี้ยเมื่อกี้เนี้ยกำลังจะบอกว่า
เซรูแบบ กระเด้งแบบอือหือเมย์อะไรวะปึ้ง
อ่าครูมักจะไม่มายเรื่องน้ำหนักหรืออะไรนะแต่ว่าจริงๆแล้วมันเวลาเราซ้อมหรือเวลาทำอะไรมันจะทำให้เหนื่อยง่าย
ตึง ใช่
นึกออกว่ามันทำให้เหนื่อยง่ายแล้ว ส่วนโดยเฉพาะแพรวามันขึ้นมามันขึ้นมากระทันตาเห็นจริงๆแพรวาครูไม่งั้นครูไม่ทักหรอกครูไม่หมายจะจะน้ำหนักของเธอจะเท่าไหร่ก็เรื่องของเธอแต่ถ้ามันขึ้นในในเรทนี้นะ ต้องเบานิดนึงเบาหน่อยเด็กสาวๆเนาะเบานิดนึงเบานิดนึงมันไม่งั้นมันอาทิตย์นี้มันจะเหนื่อย
ใช่
กินเค็มให้น้อยลงใส่น้ำปลาน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยเพื่อแบบแป้งเพื่อเพื่ออะไรเพื่ออาทิตย์นี้มันจะได้ไม่เหนื่อยอาทิตย์อื่นช่างมันแต่อาทิตย์เนี้มันใช้กำลังเยอะมันใช้ปอดมันใช้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบลดนิดนึงไม่ให้จะได้ไม่เหนื่อยเนาะเนาะไม่งั้นจะหุ่นยังไงก็เรื่องของพวกเธอนะเราสวยอยู่แล้ว
แป้ง